สวัสดีค่ะ Hej hej ความสุขบ้านป่าเช้าวันนี้อยู่ที่ 15 องศาค่ะ แล้วก็ไม่มีแดดเลยนะคะ วันนี้เราตื่นกันแต่เช้าค่ะประมาณ6โมงครึ่งนะ แล้วก็ไปทำธุระในเมืองแป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นตามสูตรค่ะ แวะไปจ่ายตลาดกันค่ะ บ้านป่าก็ไปซื้อพวกเนื้อหมูนะคะ ราคาน้องเขาดีค่ะ ซื้อมา 3 กิโลกว่า แล้วก็ไก่แช่แข็งนะคะ ตัวนี้ 2 กิโลเดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ช่องฟรีซก่อนค่ะ แล้วก็มาดูซิว่าได้อะไรมาบ้าง ก็ผลไม้เหมือนเดิมค่ะนะคะ แล้วก็วิปปิ้งครีม แล้วก็ชีสค่ะ แล้วก็จะมีพวกนี่ค่ะ ซอสวานิลาเหมือนเดิม แล้วก็กะหล่ำปลีมีผักติดมาด้วยหน่อยนึงนะ แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ บ้านป่าชอบทานน้ำผึ้งกับกาแฟนะคะ โดยปกติแล้วถ้าบ้านป่าไปจ่ายตลาดแล้วอากาศไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะคะ บ้านป่าก็จะนุ่งกางเกงขาสั้นค่ะ แล้วก็เสื้อยืดไปแบบสบายๆเนาะ แต่เผอิญเช้านี้ไปทำธุระนิดนึงค่ะ ก็จะใส่เสื้อผ้าสุภาพหน่อย แล้วก็อากาศมันเย็นก็ต้องใส่เป็นเดรสยาวค่ะ ดูซิว่าได้อะไรมาบ้าง บ้านป่าเป็นคนชอบทำกับข้าวมากนะคะ แล้วก็เป็นคนชอบทานมากที่สุดเลย อุ๊ย ได้น้องสตรอเบอรี่มาด้วย วันนี้น้องเขาราคาดีงามนะคะ ก็คือประมาณ 49.90 โครนต่อ 1 แพ็คนะคะ เราก็ซื้อมา 2 แพ็ค แล้วก็นี่ค่ะวิปปิ้งครีมทานกับอะไรก็อร่อยนะคะ บ้านป่าชอบทานมากค่ะ น้องเขารสชาติคล้ายๆกับกะทิบ้านเราเลย และค่ากับข้าววันนี้ 1,000 กว่าโครนนะคะ แต่เราเป็นสมาชิกก็เลยชำระเพียงแค่ 996 โครนค่ะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย Hej då สวัสดีค่ะ